โอเคครับ วันนี้ผมครับวรจักรมณีวงศ์ครับ จะมา training เรื่องเกี่ยวกับการขึ้น concept ตึกสูงครับ โดยใช้โปรแกรม Revit โดยใช้เครื่องมือ Massing and site นะครับ เราจะมาดูกันว่าการทำ concept Mass ใน Revit ก็สามารถทำได้ครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค อย่างแรกผมจะเปิดดูตึกที่เราจะทำให้ตึกมันคล้ายๆกันประมาณนี้ หน้าตาอย่างนี้ โดยเราจะเริ่มต้นสร้างกันใหม่เลยครับ ไปที่เลเวล 1 ชั้นที่ 1 นะครับ อันนี้ผมจะสร้างตึกที่ 2 นะครับ ก็ทำการขึ้น grid line มาใหม่ เพื่อเราจะได้อ้างอิงสำหรับแนวตึกนี้ได้ครับ จากนั้นก็ไปดูที่รูปด้าน ด้านของเรา เราจะทำตึกสูงทั้งหมด 29 ชั้นนะครับ อันนี้ผมขึ้นแนวตึก เรียบร้อย เราก็ได้ grid line กับเลเวลมา ในขั้นต้นเดี๋ยวผมดึงไปก่อนแล้วนะครับ เนื่องจากมันไม่ snap ไปที่เราจะเริ่มขึ้น mass ก่อนเลยนะครับ ไปที่คำสั่ง Massing and site แล้วก็ in place mass ขึ้นมา อันนี้เราจะเป็นชื่อ mass 2 นะครับ คราวนี้เราก็จะเริ่มขึ้นตัวตึก โดยผมจะขึ้นคล้ายๆตึกแรกนะครับ อาจจะใช้วงกลมใหญ่หน่อย อย่างเงี้ย นี่คือชั้นที่ 1 ถ้าเราดูจาก 3D เราก็จะเห็นวงกลมประมาณนี้ จากนั้นเราอยากได้ตึกที่มันเรียวแล้วก็มีรูปทรงที่มันค่อนข้างแตกต่างจากชั้นเลเวล 1 เราก็ไปสร้างที่ชั้น 15 ตรงที่มันเป็นกลางตึก ตรง tower นี้เราก็จะทำให้มันเล็กหรือมันใหญ่ก็ได้ผมลองทำให้มันใหญ่เนี่ยมันจะอ้วน แล้วก็ไปที่ชั้น 29 ชั้นสูงสุด เราก็เขียนเหมือนเดิม ชิดในเล็กๆ จากนั้นเราก็ ครอบ3วงนี้ แล้วเลือกไปที่ create form เราก็เลือกมันจะมีให้เลือก solid form กับ void form ผมเลือก solid form นะ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาเป็นรูปร่างตึกง่ายๆ เพราะว่าเราขึ้นแค่3โปรไฟล์เท่านั้น จากนั้น เราก็ทำการ สามารถแก้ไข edit profile ได้ สมมติว่าเราอยากแก้ยังไม่พอใจ เราก็สามารถปรับ ให้มันใหญ่ขึ้น เราก็จะได้ดูรูปทรงอ๋อมันอ้วนขึ้นนะอย่างเงี้ยนะ นี่เราก็ทำตึกอ้วนแล้วข้างหลังคา เราแก้ได้เหมือนกัน ก็ทำให้มันเล็กลง กดติ๊กถูก มันดูทรง ตลกตลกหน่อยผมขออนุญาต จากนั้นเราจะทำ facade โดยใช้ curtain panel เรา divide surface ก่อน เราก็ติ๊ก surface ทั้งสองด้าน มันจะให้ face มาทั้งหมดสองด้านนะครับ นี้ จากนั้น เราทำการเลือก pattern มันได้ อันนี้มันจะมี pattern หลายๆ มีทั้งแบบ ผมจะให้ดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง มีแบบเป็น one two step อะไรเงี้ย มี rectangle ที่ก็แบบว่าให้เราปรับได้ อันนี้ผมจะใช้ ตัวแขน คล้ายๆตึกที่โด่งดังครับ ก็จะได้หน้าตาโปรไฟล์ หน้าตา pattern อย่างนี้ ต่อไปเราอยากได้ ตัว mullion หรือ curtain ให้คล้ายๆตัวนี้ เราสามารถแก้ได้ หรือเข้าไปสร้างมันมาใหม่ได้ โดยการกดที่ไฟล์ ไปที่ไฟล์แล้ว New Family List เราให้ไปเลือกที่ Metric Curtain Panel Pattern Base มันก็จะได้หน้าตามาอย่างนี้ ใช้แบบนี้แล้ว คราวนี้เราก็คลิก สามารถเลือก Pattern ได้ เมื่อกี้ผมเลือกตัวนี้ไป นี่เราจะขึ้น ตัวเฟรม อันดับแรกเรา set reference จิ้ม reference ก็ถูกอันนี้ เนี่ย ก็เลือกระยะที่เราต้องการ ตอนนี้เราก็ครอบหมดทั้งหมดเลยเหมือนเดิม create from solid นี่คือ set จิ้มปุ๊บนี่ ผมขึ้นผิดไปนะครับ ไป200 นั้น ก็ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ เป็นเฟรม4ตัว 1 2 3 4 จากนั้นเราสามารถ เลือก Curtain Panel เพื่อจะใส่ Material ให้มันได้ ก็ไปที่ Material นะครับ เราก็พิมพ์หาวัสดุที่เราต้องการ Glass for roof Entity ผลว่าต้องเหมือนต้องสร้างใหม่ครับ โอเคผมเลือก default ไปก่อนนะ ตรงนี้เลือกสี ให้มันแสดง สีเข้มสีอ่อน กด โอเคเลย จากนั้นก็ไปที่ load into project มันก็จะเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์นี้ที่เราขึ้น mass ไว้ เราก็ทำการเปลี่ยน pattern โดยเข้าไป edit place สังเกตว่ามันจะมีชื่อ family 2 ขึ้นมา ผมก็เปลี่ยน จุดนี่เราก็จะเห็นโครงขึ้นมาแล้ว หน้าตาประมาณนี้ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันเลือกไปที่ family 2 เราก็จะเห็น mass มันขึ้นมาเรียบร้อย ต่อมาเราก็จะทำการ ใส่กระจก ของฟาสาดกันนะครับ โดยคำสั่งนี้ผมได้สร้าง duplicate family generic ที่เป็นกระจกแล้ว งั้นผมก็สามารถใช้ได้เลย แล้วก็เลือกคำสั่งที่ pick face นะครับ มันจะ pick ตาม mass ที่เราขึ้นไว้ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ขั้นต่อมาคือ เรา จะขึ้นพื้น ข้างในอาคารตามเลเวล จะเป็น mass พื้นนะครับ ให้เห็นพื้นมันขึ้นมา เพื่อเราจะได้สามารถเขียน Family ที่มันเป็นตัวพื้นจริงๆได้อะไรอย่างนี้ นั้นเราจะขึ้น mass พื้นไว้เลย ทำการไปเหมือนเดิมครับ Edit in Place อ๋อไม่ใช่ ไปที่ Mass Floor แล้วเราก็เลือกชั้น สมมติว่าเรามีทั้งหมด 29 เลเวล เราก็ติ๊กถูก กดโอเค เราก็จะเห็นจำนวนชั้นโผล่ขึ้นมาเลยทั้งหมด 29 ชั้น ต่อมาเราก็จะเห็นว่าชั้น 29 มันดูโปร่งนะครับแมสเราจะปิดหลังคามัน เราก็ไปที่ชั้น 29 ใช้คำสั่ง floor for architecture นะครับ เลือก pick line แล้วก็ pick เข้าไป เลือกที่ชั้น 29 กดถูก จากนั้นมาดูที่ Mass TDR เราก็จะเห็นว่าผมปิดพื้นชั้น 29 ชั้นสุดท้ายแล้ว เป็นชั้นดาดฟ้า ก็ไว้หนีไฟทางอากาศนะครับ ต่อมาไปที่ชั้น 1 เราอยากให้แม้มันดู มีอะไรมากกว่านี้เราก็ขึ้นพื้นไปขึ้นผนังนะครับ เราจะไปทำเป็นคอลิฟ เราก็ใส่ ผนัง เลือก wall center line ก็ได้เดี๋ยวนะไปที่ level 1 แล้วก็ top constant ไปที่ชั้น level 29 ปึ๊บ เราก็เลือก เราก็จะเห็นว่ามันมี คอลิฟ ตรงกลางขึ้นมาแล้ว ต่อมาเมื่อหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อย เราอยากทำ presentation สำหรับเอา render ภาพไปใช้งานได้ให้มันสวยกว่านี้ นี่เราสามารถกดเลือก realistic แต่อันนี้ยังไม่ได้ render แสงนะครับ เราก็ทำการไปเลือกที่เรื่องหนึ่ง เลือก view แล้วหาคำว่า camera 3D view camera เราจะเลือกแล้วเราก็ยิง perspective เข้าไป ที่จุดนี้ จากนั้นเราก็จะได้ view โผล่ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นรูปแบบ 3D view อย่างนี้ชื่อ view 2แล้วเราก็เลือกมุม ขยายก็ได้ ก็จะเห็นรูปทรงตึก ประมาณนี้ นะครับ ต่อไปถึงขั้นตอนที่เราจะมาใช้งานคือ render เราก็ไปเลือกที่มันจะมี render 2แบบครับ render โดย Revit กับ render in cloud ครั้งนี้ผมจะใช้ render ใน Revit นะครับ ก็ setting ที่เราตั้งเราก็จะเลือก printer หรือจะ screen ครั้งนี้ผมเลือก printer นะครับที่ 150 dpi ก็ Sun Only เราเลือก Sun Only แสงภายในเราไม่เลือกครั้งนี้นะครับ Sky เราทำเป็น Fill Cloud ครับ มีเมฆหน่อยนึง ตรงนี้เป็น Adjust หลังจากที่เรา render เสร็จ เราก็จะเห็นภาพ แล้วเราก็จะปรับแสงอะไรอย่างนี้ครับ ขั้นตอนก็จะมี setting quality ว่าจะเป็น dark หรือ medium หรือ high แต่ผมจะใช้ medium แล้วก็กด render ระหว่างนี้ก็จะรออะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากผมกด region ไป เราจะ render เต็มภาพนี้มา สังเกตว่าภาพมันค่อนข้างมืดนะมันสามารถปรับได้ ระหว่างนี้เรารอ render ครับ เราสามารถ adjust export ตอนนี้มันภาพทางซ้ายคือ brighter กับทางขวาคือ darker เราอยากให้มันสว่าง ภาพนี้สว่าง เราก็กด ให้มันไม่โอเวอร์เกินไปนะ ค่อนข้าง ยาก Shadow Highlight แล้วเราดึงไฮไลท์กัน นี้เราก็จะได้คอนเซปต์ของตึกสูงขึ้นมา กดโอเค แล้วก็ export เราก็เลือกโฟลเดอร์ 3D2 กด save หลังจากนี้มันก็ render ไอ save ออกไปแล้ว โดยตัวภาพจริงๆก็ ครับ เราสามารถแก้ไข รายละเอียดหลังจากที่เราทำโมเดลเสร็จได้ประมาณถ้าเรายังสามารถ ยังไม่พอใจนะ เพราะว่าเรื่อง pattern เนี่ยมันสามารถปรับองศา U grid กับ V grid ได้ครับ ตอนนี้จำนวน number ตอนนี้มันใช้ 10 เราสามารถปรับถ้าเราอยากได้มันเยอะขึ้นถี่ขึ้น ปรับนี่มันก็จะดูแบบไม่ดูละเอียดขึ้น number 20อะไรนี้ครับ หรือเราจะ ปรับองศาจิตตอนนี้มัน0 0เราใช้35หน้าตามันจะเป็นยังไง มันก็จะออกมา ค่อนข้างแปลกประหลาดหน่อย ถูก เดี๋ยวเราลองมาดูภาพที่เรา export ออกไปนะครับ ผมทำการเปิดภาพอยากเห็นว่า ภาพที่เราจะใช้เนี่ยมันคุณภาพดีเหมือนที่เราเห็นใน Revit หรือเปล่า เปิดแล้วครับ ก็เราก็จะเห็นนี่คือ final ของมัน mood ประมาณนี้สำหรับใช้ Revit จบ ในงาน Presentation ได้ สำหรับคนที่ถนัด Present ทางด้านอื่นก็แล้วแต่ความถนัดความชอบของแต่ละคน นะครับเรา จะใช้ Revit เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการขึ้น Massing and site ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบเรื่องของ Revit ในส่วนของ Mass ไปข้างหน้าจะเป็นเรื่องของการขึ้น Curtain Wall นะครับและการขึ้นรายละเอียดที่ มีความละเอียดกว่าขึ้นคอนเซ็ปต์นะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ